ควันมันขึ้นอยู่เลยเนี่ย
ควันมันขึ้นอ่ะ
ออกมาเรื่อย
ดับได้หรอบ่ ฮะ
ควันยังไม่หยุดเลย
ควันมันไหม้โฟมอ่ะ
เขาทำอะไรไว้มันถึงไหม้
ครับ โอ้ ใครจะไปฮู้อะ
ปลั๊กหรือเปล่า
ทำไงวะเนี่ย บัตรอะไรไม่ได้
แม่ ใช่ บัตรหนูก็เหมือนมีไฟด้วยนะ
อะไรอยู่ชั้น 3 อ่ะ เออ กูก็เหมือนกันเลย
บนน่ะมีลูกกุญแจป่ะ ห้องล็อกอ่ะ
ฮะ
ห้องไหน
ถีบเลย ถีบเลย ไม่ ไม่ มันอยู่ประมาณห้อง 2
ห้องคนออกด้วยนะ
เฮ้ย แล้วไฟดับยังอ่ะ ไฟตรงนี้ตัดยังอ่ะ
เออ เดี๋ยวไฟดูดเด้
ตัดประธานก่อน
คือว่าไฟตัดออกก่อนแหม กูก็งง
ตั้งไว้แล้ว ห้องที่ 2 ต้องขึ้นด้วยห้อง
เอาพี่บนอยู่ป่ะ
ครับ
ห้องที่ 2 หรือห้องไหน ก็ห้องผมเปิดอยู่เด้อ
ใครเป็นคนคุมแผงไฟในนี้คะ
รปภ. ค่ะ
จริงๆ มันน่าจะตัดไฟ
เออ เดี๋ยวไฟดูด
ไฟทางเดิน ไฟทางเดิน
ทางเดินไม่เป็นไรใช่ไหม
ไฟทางเดิน ไฟทางเดิน
มันต้องตัดไง
บัว
แต่เขาหูแต่ว่าเขาหูไฟมันอยู่ห้องตาเจมส์บอกว่าแต่ห้องตาเจมส์
ทำไมไม่เรียกดับเพลิงมาวะ
พี่เรียกแล้วใช่ไหม ขึ้นหันมาเถอะ
อันนั้นนี่ ลูกเขาเจมส์มันนอนอยู่ข้างนอกแม่นบ่
อืม
มีคนอยู่ห้อง ห้องเปิดไว้
อ๋อ ห้องเราอะเปิดไว้ตัวเรา
บ่ค่อยปิด
พี่เร็วกว่าจะมันเป็นเปลวนี่ตายเลยเนี่ย
มันยัง
เอาบ่ทันเลยเนี่ย
โทษโทษละเด้ มันเข้าบ่ได้ที่มันควัน
มันจะเป็นห้องที่ไม่มีคนอยู่แหละ
ไฟนี่เหรอ
ถังไอ้นี่ดับเพลิงเราไม่มีใช่ไหม
ฮะ
ถังไฟถังน้ำไหม บ่มีเลย
บ่
ชิบหาย
มันหลับอยู่แล้วมันได้กินตื่นแล้วเนี่ย
อะไรพี่กมลน่ะ ห้องไหน ของพี่กมลเหรอ ของพี่กมลเหรอ น่ะ โอ้ มันห้องพี่กมล
หมูอ้นมันคือเพิ่งตื่น เพิ่งออกมาบ่
เพิ่งออกมาได้
หามึง
เอายายไหมกับอันโทรอันนั้นเดี๋ยวถามอ่ะแล้วเหรอ ตะโลดดิ
พี่โรดบ่ฮู้จักไปไส
เออ เห็นแต่ยายไหมทักหาตอนกี่โมงวะ
โอ้ แม่นมีควันสลบเด้ มันสลบเด้เนี่ย
นี่แหละที่เขาว่า
มันยังบ่ดับ
ไปเอาออกไม่ได้ ควันเป็นพิษ เห็นห้องแล้วบ่บัดนี้
โอ้โห มันหมายอยู่ใน
ชิบหายแล้ว
ของเพื่อนของพี่นุกก่อนเหรอ
โอ้ย ตกใจ
บ่